สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน กลับมาพบพ่อพี่น้องเช่นเคยครับ กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแนวทางการเฮ็ดเกษตร แบบไม่มีวันสิ้นสุด เดินตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมาติดตาม เรียนรู้การเจริญเติบโตของทุเรียนเข่งนะครับ ที่ ปรากฏอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็น ทุเรียนหมอนทองเพาะเมล็ด ของท่านคุณลุงเป็นเพาะมาจากกรุงเทพ ลงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้อง นี่ครับ การเจริญเติบโต ดูแล เริ่มแตกยอดแตกใบอ่อน แต่ว่า มันอยู่ในร่มครับ มันอยู่ในร่มแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาออกมาจาก แดดมื้อนี้ก็เลยเอาออกมาแดด ก็เลยให้พี่น้องได้มาเบิ่ง การเจริญเติบโตรู้สึกว่าจะ บ่มี ใบที่เหลืองนะครับ เพราะว่าเป็นอยู่ในร่มเนาะ แต่ว่ามีร่องรอยการ กินของแมลงศัตรูพืชอยู่ ก็ถือว่าลุ้นกันยาวๆครับ สมมติว่าเพิ่น บ่ทนแดด เฮาก็จะเอาเข้าห่มไว้นะครับ เพราะว่ามันมีหูหิวเนาะ ทุเรียนเข่งเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นที่สอง ต้นนี้สองเดือนครับนี่ สองเดือนนี่ อ่า ปลูกตอนวันที่สามสิบ อ่า สิงหากันยาตุลาสิงหาคม กันยาตุลา สามสิบสิงหาคมนะครับนี่ หมอนทองผลกับหมูเพิ่น เอามาพร้อมกันกับทุเรียน ที่ปลูก ยี่สิบห้าต้นรุ่นเดียวกัน แต่ว่า ลองปลูกใส่เข่งเบิ่ง นี่ครับ เข่งใบละร้อย รองพื้นโดยอินทรีย์วัตถุ ก็ถือว่า เขียวดี แต่บ่แตกยอด ก็เลยพินิจพิจารณานะครับว่า ต้องเอาออกมา สู่แสงแดด ครับให้เพิ่นได้รับแสงแดดได้เต็มที่เนาะ ลำต้น ทรง ก็ถือว่า ยังบ่ทันได้มีการทรุดโทรม ยังอยู่ในลักษณะเก่าๆนะครับ ก็ถือว่า สวยงามของเพิ่นอยู่ นะครับ หมอนทองต้นแรก เบื้องต้นที่สองครับทุเรียนคู ทุเรียนต้นที่สอง เช่นเคยเหมือนเหมือนกันครับเหมือนกันเพราะว่า อยู่ในร่ม เพิ่นก็ บ่ถือแสงแดดเนาะใบเพิ่นก็เขียวคือเก่า นี่ครับนี่ต้นแรกเลยที่ปลูก ทุเรียนเข่งแต่ว่ายอดก็บ่แตกดอกพี่น้องบ่แตกยอดอ่อนคือเก่า อาจจะเป็นเพราะสาเหตุว่าบ่พอแสงแดดนั่นล่ะ ปัญหาหลักๆเนาะ บ่สามารถที่จะ เอาแสงแดดมาสังเคราะห์แสงได้นะครับ ก็มี ร่องรอยใบเหลืองน้อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ถามว่าเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นเนาะ ว่า คันเพิ่นเจริญเติบโตภายใต้แสงแดด นะครับการเจริญเติบโตการแตกยอดของเพิ่นจะสวยงามบ่จะแตกบ่ อยู่ในร่มบ่แตกเลยครับ สองเดือนกว่า หมู่เข้าไปบักแง่แล้ว แต่ว่าสองต้นสามต้นนี่บ่แตก ก็เลยมื้อนี้เอาออกมาสู่แสงแดด ลักษณะใบก็จะเป็น มันๆมีร่องรอยของเชื้อรานิดหน่อยนะครับนี่ เชื้อราที่ใบ ใบเหลืองเป็นจุดเป็นจุด ครับ เสาร์นี้ก็เลยพามาชม ทุเรียนเข่งระยะสองเดือนนะครับผมระยะสองเดือน กะ ขันทนแดดบ่ได้ก็จะเอาเข่าห่มแหละครับ นี่มีหูพร้อม ลองเบิ่งนะครับเนาะเขาพาเฮ็ดมาก่อน ทดลองเบิ่ง เขาพาเฮ็ดแนวใดเขาก็เบิ่งเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นแหล้วเนาะ ต้นยังไงนี่ นะครับ ลักษณะคล้ายๆ มีรุ่นครับมีรุ่นพี่น้อง อะไรที่เป็นการทำการเกษตรแบบแนวใหม่ๆนะครับแล้วเขาก็ เฮ็ดไปเป็นไผ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดไปนะครับ เดี๋ยวกล่องพนมไพรจะเอาส้มโอ เพชรพินแคนใส่เข่งไว้ที่กันละสองต้นตอนไว้ เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับ ปลูกส้มโอในเข่งมันเป็นยังไงเนาะกับฝรั่งนะครับเนาะ อ่ะมันนี้ผ้า พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเกษตรกรมาดู การเจริญเติบโตของทุเรียนเข่งนะครับที่ สวนเกษตรพินแคนสามต้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการมาดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆในแนวทางการเฮ็ดเกษตร จะมาพบพ้อกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ